Hello everyone, welcome to อักษรออนเลิร์นค่ะ
สอนออนเลิร์น
วันนี้พบกับครูพี่แป้งและ
ครูพี่กรีนค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนวิชาภาษาอังกฤษในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 กันค่ะ
ใช่แล้วค่ะนักเรียน ซึ่งก่อนที่เราจะไปเริ่มเนื้อหาในหนังสือเรียน Smile นั้น เราจะมาทบทวนตัวอักษรในภาษาอังกฤษกันก่อนค่ะ ก่อนที่เราจะไปเริ่มบทเรียนนั้น คุณครูจะเปิดเพลง ABC ให้นักเรียนฟังเพื่อเป็นการทบทวนค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปฟังกันเลยค่ะ
ABC.
A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z. A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z.
เก่งมาก ๆ เลยค่ะนักเรียน และที่นักเรียนเห็นอยู่บนหน้าจอนี้ก็คือตัวอักษรในภาษาอังกฤษนั่นเอง นักเรียนทราบไหมคะว่ามีทั้งหมดกี่ตัว มีเท่าไหร่นะคะ 26 ตัวเก่งมากเลยค่ะ ต่อไปเราจะมาเรียนตัวอักษรตั้งแต่ตัว A ถึงตัว I ค่ะนักเรียน ค่ะ และนี่ดูที่หน้าจอของนักเรียนนะคะ ตัวอักษรตัวข้างหน้าคือตัว A พิมพ์ใหญ่ค่ะนักเรียน ส่วนตัวข้างหลังคือตัว A พิมพ์เล็กค่ะ ต่อไปครูพี่แป้งจะพูดชื่อตัวอักษร ส่วนครูพี่กรีนจะบอกเสียงตัวอักษรและตัวอย่างคำศัพท์พร้อมความหมายค่ะนักเรียน ถ้าเราพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ ตัวนี้มีชื่อว่า A
ออกเสียงว่า แอะ อย่างในคำว่า apple ที่แปลว่า แอปเปิลนั่นเองค่ะ
ต่อไปตัวที่ 2 ค่ะนักเรียน ตัวนี้มีชื่อว่า B
ออกเสียงว่า เบ อย่างเช่นในคำว่า boy ที่แปลว่าเด็กผู้ชาย
ถัดไปค่ะ ตัวที่ 3 คือตัว C
ออกเสียงว่า k อย่างเช่นในคำว่า cat ที่แปลว่าแมว
D
ออกเสียงว่า the อย่างเช่นในคำว่า dog ที่แปลว่าสุนัข
E
ออกเสียงว่า เอะ อย่างเช่นในคำว่า egg ที่แปลว่าไข่
F
ออกเสียงว่า f อย่างเช่นในคำว่า fish ที่แปลว่าปลา นักเรียนสังเกตตัวนี้นะคะ เวลาออกเสียงมันจะคล้ายเสียงฟอฟันในภาษาไทยเลย เราจะเอาฟันบนกัดริมฝีปากล่างเบาๆ อย่างนี้นะคะ f fish
ต่อไปนะคะตัว G
ออกเสียงว่า g อย่างเช่นในคำว่า girl ที่แปลว่าเด็กผู้หญิงค่ะ
ตัวถัดไปค่ะนักเรียนตัว H
ออกเสียงว่า h อย่างเช่นในคำว่า horse ที่แปลว่าม้า
ตัวสุดท้ายค่ะนักเรียน ตัวนี้มีชื่อว่า I
ตัวนี้ออกเสียงว่า e อย่างเช่นในคำว่า igloo เอ igloo แปลว่าอะไรนะคะ นักเรียนดูภาพซิ ใช่รังผึ้งหรือเปล่านะ ไม่ใช่นะคะ igloo เนี่ยเป็นบ้านน้ำแข็งของชาวเอสกิโมที่อาศัยอยู่ทางแถบขั้วโลกที่มีอากาศหนาวมากๆเลยค่ะ
ต่อไปเราจะมาทบทวนสิ่งที่เรียนไปเมื่อกี้ค่ะ ครูพี่แป้งจะพูดชื่อตัวอักษร ส่วนครูพี่กรีนจะบอกเสียงตัวอักษรพร้อมตัวอย่างคำศัพท์ค่ะ ให้นักเรียนออกเสียงไปพร้อมๆกับคุณครูด้วยนะคะ เรามาดูที่ตัวอย่างกันก่อนค่ะ A
A apple
B
B boy
C
K cat
และนี่ก็คือตัวอย่างค่ะนักเรียน ต่อไปคุณครูจะพูดต่อเนื่องรวดเดียวนะคะ ให้นักเรียนออกเสียงไปพร้อมๆกันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ A
A apple
B
B boy
C
K cat
D
D dog
E
A egg
F
F fish
G
G girl
H
H horse
and I
E igloo
ทีนี้รอบถัดไปจะเร็วขึ้นนะคะนักเรียน ให้นักเรียนออกเสียงไปพร้อมๆกับคุณครูให้ทันด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้ว let's go A
A apple
B
B boy
C
K cat
D
D dog
E
A egg
F
F fish
G
G girl
H
H horse
I
E igloo.
Very good ปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ เอาละค่ะนักเรียน เมื่อนักเรียนรู้ชื่อตัวอักษรและเสียงตัวอักษรแล้วนั้น ต่อไปเราจะมาดูวิธีการเขียนตัว A ถึงตัว I กันค่ะ วิธีการเขียนเป็นยังไงบ้างนะ เดี๋ยวคุณครูจะบอกให้ค่ะ ให้นักเรียนเขียนเริ่มจากบนค่ะ แล้วก็ลงล่าง จากซ้ายไปขวาค่ะนักเรียน ครูอยากให้นักเรียนยกมือขวาของตัวเองขึ้นมาแบบนี้ค่ะไหน show me your right hand please แล้วในระหว่างที่ครูพี่กรีนเขียนอยู่นั้น ครูอยากให้นักเรียนเขียนไปบนอากาศพร้อมๆกันกับคุณครูนะคะ โอเคไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มที่ตัวแรกกันค่ะ ตัวแรกนี้มีชื่อเรียกว่า A วิธีการเขียนตัว A นะคะนักเรียน ให้นักเรียนเริ่มจากบนค่ะ เฉียงลงมาข้างล่างค่ะ นี่คือเส้นที่ 1 ต่อไปเรามาดูที่เส้นที่ 2 ค่ะ จากบนค่ะ ลงล่าง ถัดไปเส้นที่ 3 ตรงกลางบรรทัดค่ะ จากซ้ายไปขวาค่ะนักเรียน ตัวถัดไปตัว A เล็กค่ะ ให้นักเรียนเริ่มจากกลางบรรทัด แล้วก็โค้งเป็นวงกลมแบบนี้ แล้วก็ขึ้น แล้วก็ลง นี่คือตัว A พิมพ์เล็กค่ะนักเรียน แล้วเสียงของตัว A นี่ออกว่าอย่างไรคะครูพี่กรีน
ตัว A ออกเสียงว่า แอะ อย่างในคำว่า apple
ตัวที่ 2 ค่ะนักเรียน ตัวนี้มีชื่อว่า B วิธีการเขียน B เป็นยังไงนั้นไปดูกันค่ะ ให้นักเรียนเริ่มจากบนค่ะ ลงมาข้างล่างค่ะ จากซ้ายไปขวาค่ะ อีกรอบนึงค่ะ ซ้ายไปขวาแบบนี้ มาดูที่ตัว B พิมพ์เล็กค่ะนักเรียน เริ่มจากบนลงล่างค่ะ แล้วก็โค้งเป็นวงกลมแบบนี้ นี่คือตัว B พิมพ์เล็กค่ะนักเรียน แล้วเสียงตัว B ออกเสียงว่าอย่างไรคะครูพี่กรีน
ตัว B ออกเสียงว่า b อย่างในคำว่า boy
มาดูตัวที่ 3 ค่ะ ตัวถัดไปค่ะ ถ้านักเรียนสังเกต ตัวนี้ทั้งตัวพิมพ์ใหญ่และตัวพิมพ์เล็กจะเขียนเหมือนกันเลย แต่ขนาดไม่เหมือนกันนะคะถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เราไปเริ่มเขียนตัว C พร้อมกันค่ะ ยกมือขึ้นมา ตัว C เริ่มจากบนค่ะ ลงมาข้างล่างค่ะ แบบนี้ ต่อไปตัว C พิมพ์เล็ก เริ่มจากกลางบรรทัดค่ะ พร้อมแล้วไปค่ะ C พิมพ์เล็กเป็นแบบนี้แล้วเสียงตัว C ออกอย่างไรล่ะ
ตัว C ออกเสียงว่า k อย่างในคำว่า cat
cat นั่นเองนักเรียน ต่อไปเรามาดูที่ตัวที่ 4 กันค่ะ ตัวนี้มีชื่อว่าอะไร มีใครทราบไหมคะ จำได้ไหม เรียกว่าตัว D นั่นเอง มาดูวิธีการเขียนตัว D เป็นยังไงถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ เริ่มจากบนค่ะ ลงมาข้างล่างแบบนี้ ถัดไปค่ะเส้นที่ 2 จากบนโค้งลงมาข้างล่าง แบบนี้ ถัดไป D พิมพ์เล็กค่ะ เริ่มจากกลางบรรทัดเป็นวงกลม แล้วก็ขึ้น อันนี้ไม่ยกดินสอนะคะ แล้วก็ลงตรงๆแบบนี้ อันนี้คือตัว D พิมพ์เล็กค่ะ ตัว D ออกเสียงว่าอย่างไรนะ
ออกเสียงว่า the อย่างในคำว่า dog
ตัวถัดไปเลยค่ะนักเรียนเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ตัวถัดไปตัวนี้เราเรียกว่าตัว E ตัว E มีหลายขีดมากเลยใช่ไหมคะ ถ้าสังเกตลูกศรและตัวเลข เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ ตัว E เส้นที่ 1 จากบนลงล่างค่ะ ต่อไปมาดูเส้นที่ 2 ค่ะ อยู่ข้างบนสุดเลย จากซ้ายไปขวา มาดูเส้นที่ 3 ค่ะ ตรงกลาง จากซ้ายไปขวา ถัดไปเส้นสุดท้ายของตัว E พิมพ์ใหญ่ค่ะ จากซ้ายไปขวา นี่คือตัว E พิมพ์ใหญ่ ถัดไปมาดูที่ E พิมพ์เล็กค่ะ เริ่มจากซ้ายไปขวา โค้งขึ้นไปตรงกลางบรรทัด แล้วก็โค้งลงมา นี่คือตัว E พิมพ์เล็ก ครูพี่กรีนออกเสียงตัว E ให้หน่อยค่ะ
ตัว e ออกเสียงว่า เอะอย่างในคำว่า egg
ต่อไปเป็นตัว F ค่ะนักเรียน ตัว F เขียนยังไงไปดูกันค่ะ เริ่มจากเส้นที่ 1 จากข้างบนลงมาข้างล่าง เส้นที่ 2 ค่ะนักเรียนจากข้างบน ซ้ายไปขวา เส้นที่ 3 ตรงกลาง จากซ้ายไปขวา เขียนคล้ายๆตัว E เลยใช่ไหมคะ แต่ไม่มีเส้นข้างล่างนะคะ มาดูที่ตัว F พิมพ์เล็กค่ะ เริ่มจากข้างบนโค้งแบบนี้นิดนึงก่อน แล้วลงมาข้างล่างค่ะ มาดูเส้นที่ 2 ค่ะ เริ่มจากซ้ายไปขวา แบบนี้ อันนี้คือตัว F พิมพ์เล็กนั่นเองค่ะ ตัว F ออกเสียงยังไงคะครูพี่กรีน
ตัว F ออกเสียงว่า f อย่างในคำว่า fish
ใช่แล้วค่ะนักเรียน ต่อไปเรามาดูที่ตัว G นักเรียน ถ้าพร้อมแล้วยกมือขึ้นมา แล้วเขียนไปพร้อมๆกับครูกรีนกันค่ะ ตัว G เริ่มจากข้างบนค่ะ โค้งมา แบบนี้แล้วก็ไปตรงกลางบรรทัด แล้วก็ขีดเข้ามา อันนี้คือตัว G พิมพ์ใหญ่ ถัดไปมาดูที่ตัว G พิมพ์เล็กค่ะ เริ่มจากกลางบรรทัดวงกลมแบบนี้ แล้วก็ขึ้น แล้วก็ลงเลยบรรทัดมาครึ่งบรรทัดค่ะ แบบนี้ นี่คือตัว G พิมพ์เล็ก ครูกรีนออกเสียงตัว G ให้ฟังหน่อยค่ะ
ตัว G ออกเสียงว่า g อย่างในคำว่า girl
ใช่แล้วค่ะ girl นั่นเอง ถัดไปตัว H นั่นเองค่ะนักเรียน ตัว H เขียนยังไง เราไปเริ่มกันเลยค่ะ เส้นที่ 1 ค่ะนักเรียน จากบนลงล่าง แบบนี้ มาดูเส้นที่ 2 ค่ะ จากบนลงล่างแบบนี้ ส่วนเส้นที่ 3 ให้หนูเชื่อมจากเส้นที่ 1 ไปเส้นที่ 2 จากซ้ายไปขวาแบบนี้ นี่คือตัว H พิมพ์ใหญ่ มาดูที่ตัว H พิมพ์เล็กค่ะนักเรียน เริ่มจากบนลงล่าง แบบนี้ แล้วก็ขึ้นบนโค้งลงมา ลงล่างแบบนี้ นี่คือตัว H พิมพ์เล็ก ออกเสียงตัว H ให้ฟังหน่อยค่ะ
ตัว H ออกเสียงว่า h อย่างในคำว่า horse
เรามาดูที่ตัวสุดท้ายกันค่ะนักเรียน ตัวนี้มีชื่อว่า I นั่นเอง ตัวสุดท้ายแล้วให้นักเรียนยกมือขึ้นมา แล้วเขียนไปพร้อมๆกับครูค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ เส้นที่ 1 ค่ะ เริ่มจากบนค่ะ ลงล่าง แบบนี้ เส้นที่ 2 จากซ้ายไปขวา ส่วนเส้นที่ 3 อยู่ข้างล่างสุดเลยค่ะ จากซ้ายไปขวา นี่คือตัว I พิมพ์ใหญ่ มาดูที่ I พิมพ์เล็กค่ะ เริ่มจากกลางบรรทัด แล้วก็ลงมาข้างล่าง แล้วมีอีกหนึ่งจุดข้างบน แบบนี้ นี่คือตัว I พิมพ์เล็กค่ะครูกรีนแล้วเสียงตัว I ออกอย่างไรคะ
ตัว I ออกเสียงว่า e ค่ะ อย่างในคำว่า igloo
ใช่แล้วค่ะนักเรียน นี่ก็คือวิธีการเขียนตัว A ถึงตัว I นั่นเองค่ะ ค่ะ เราก็มาถึงช่วงท้ายแล้วนะคะ เราจะมาสรุปชื่อของตัวอักษรค่ะ ครูพี่แป้งจะขึ้นวงกลมที่ตัวอักษรแบบนี้ แล้วให้นักเรียนออกเสียงไปพร้อมๆกับคุณครูนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยค่ะ A B C D E F G H I และนี่ก็คือชื่อของตัวอักษร A ถึง I นั่นเองค่ะ ถัดไปเราจะมาฟังเสียงของตัวอักษรนะคะนักเรียน โดยครูก็จะขึ้นวงกลม แบบนี้ให้ ครูพี่กรีนจะออกเสียงของตัวอักษร ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว ออกเสียงไปพร้อมๆกับครูพี่กรีนค่ะ
แอะ b k d e f g h I
และนี่ก็คือเสียงของตัวอักษรนั่นเองค่ะนักเรียน ถ้านักเรียนสังเกตดีๆ ชื่อและเสียงของตัวอักษรเนี่ยจะออกไม่เหมือนกันนะคะ ต่อไปเรามาดูที่ตัวอย่างคำศัพท์กันค่ะ ให้นักเรียนออกเสียงตามและจดคำศัพท์ลงในสมุดด้วยนะคะ เรามาเริ่มกันที่คำแรกค่ะนักเรียน คำนี้ขึ้นต้นด้วยตัวอักษรอะไรนะ ตัวอะไรนะคะ ตัว A very good แล้วตัว A เนี่ยออกเสียงว่าอย่างไรล่ะ
ตัว A ออกเสียงว่าแอะและคำคำนี้นะคะ อ่านว่า apple นักเรียนอ่านตามนะคะ apple
แล้วคำนี้แปลว่าอะไรนักเรียนจำได้ไหมคะ ดูจากภาพค่ะ แปลว่าอะไรคะ แปลว่าแอปเปิลนั่นเอง มาดูที่ตัวที่สองค่ะคำคำนี้ขึ้นต้นด้วยตัวอะไรคะ ตัวอะไรนะคะ ตัว B นั่นเอง แล้วตัว B เนี่ยออกเสียงว่าอย่างไรล่ะ
ออกเสียงว่า b และคำคำนี้ค่ะ อ่านว่า boy นักเรียนอ่านตามด้วยค่ะ boy
แล้วคำนี้จำได้ไหมคะ แปลว่าอะไร ดูจากภาพค่ะ แปลว่า เด็กผู้ชาย เก่งมากเลยค่ะนักเรียน เราไม่ช้าเราไปดูคำถัดไปกันเลยค่ะคำถัดไปคำนี้ขึ้นต้นด้วยตัวอะไรคะ ตัวอะไรนะคะ ตัว C very good แล้วตัว C เนี่ยออกเสียงว่าอย่างไรล่ะ
ออกเสียงว่า k และคำนี้อ่านว่า cat อ่านตามกันค่ะ cat
Cat แปลว่าอะไรจำได้ไหมคะ แปลว่า แมวนั่นเอง มาดูที่คำที่ 4 ค่ะนักเรียน คำนี้ขึ้นต้นด้วยตัวอักษรอะไรนะ ตอบคุณครูได้ไหมคะ ขึ้นต้นด้วยตัว D good ตัวนี้ขึ้นต้นด้วยตัว D แล้วตัว D ครูพี่กรีนออกเสียงตัวนี้ให้ฟังหน่อยค่ะ
ตัว D ออกเสียงว่า d และคำคำนี้อ่านว่า dog อ่านตามกันค่ะ dog
แล้ว dog แปลว่าอะไรคะนักเรียน ดูจากภาพสิจำได้ไหม แปลว่าอะไรคะ แปลว่า สุนัขนั่นเอง ตัวถัดไปคำนี้ค่ะ ขึ้นต้นด้วยตัวอักษรอะไรคะ ตัวอะไรนะคะ ตัว e นั่นเอง เก่งมากค่ะ แล้ว e เนี่ยออกเสียงได้อย่างไรล่ะ
E ออกเสียงว่า เอะคำคำนี้อ่านว่า egg อ่านตามกันค่ะ egg
แล้วคำนี้จำได้ไหม แปลว่าอะไรคะ เป็นกลมๆมนๆแบบนี้แปลว่า ไข่นั่นเอง Great นักเรียนห้องนี้เก่งมากๆเลยค่ะคำถัดไปค่ะนักเรียนคำนี้ขึ้นต้นด้วยตัวอักษรอะไรคะ ตัวอะไรนะคะ ตัว F Great แล้วตัว F เนี่ยออกเสียงว่าอย่างไรคะ
ตัว F ออกเสียงว่า f ค่ะ อย่าลืมนะคะ ฟันบนกัดริมฝีปากล่าง f และคำคำนี้อ่านว่า fish อ่านพร้อมกันค่ะ fish
แล้วนักเรียนจำได้ไหมคะว่า fish แปลว่าอะไร ดูจากภาพสิคะ แปลว่าอะไรคะ แปลว่าปลานั่นเองค่ะนักเรียน เก่งมากๆเลย ต่อไปคำถัดไปค่ะ คำนี้ขึ้นต้นด้วยตัวอักษรอะไรคะ ตัวอะไรนะคะ ตัว G very good ตัว G แล้วตัว G เนี่ยออกเสียงอย่างไรคะครูพี่กรีน
ตัว G ออกเสียงว่า g และคำคำนี้อ่านว่า girl อ่านพร้อมกันค่ะ girl
แล้วคำว่า girl แปลว่าอะไรนักเรียนจำได้ไหมคะ แปลว่า ดูภาพค่ะ แปลว่า เด็กผู้หญิงนั่นเอง เก่งมากๆเลยค่ะ นักเรียนอย่าลืมเขียนคำศัพท์และความหมายนะคะ มาดูที่คำถัดไปค่ะ คำนี้ขึ้นต้นด้วยตัวอะไรคะ ตัว H นั่นเอง แล้วตัว H เนี่ยออกเสียงว่าอย่างไรล่ะ
ตัว H ออกเสียงว่า h คำนี้อ่านว่า horse อีกครั้งนะคะ horse
แล้วคำนี้แปลว่าอะไรนักเรียนจำได้ไหมคะ แปลว่าอะไรคะ ดูภาพค่ะ แปลว่า ม้า good job เก่งมากๆค่ะ มาดูที่คำสุดท้ายของวันนี้ค่ะ คำนี้ขึ้นต้นด้วยตัวอักษรอะไรคะ ตัวอะไรนะคะ ตัว I good job ขึ้นต้นด้วยตัว I นั่นเอง แล้วตัว I ออกเสียงอย่างไรล่ะคะครูพี่กรีน
ออกเสียงว่า อีค่ะ และคำนี้อ่านว่า igloo อีกครั้งนะคะ igloo
แล้วนักเรียนจำได้ไหมคะว่าคำนี้แปลว่าอะไร ดูภาพค่ะ แปลว่า บ้านน้ำแข็งของชาวเอสกิโมนั่นเอง และนี่ก็คือตัวอย่างคำศัพท์พร้อมความหมายนั่นเองนะคะนักเรียน ครูพี่แป้งหวังว่าหลังจบคลิปนี้ นักเรียนจะกลับไปฝึกเขียนและออกเสียงตัวอักษร A ถึง I นะคะ คลิปหน้าเราจะมาเจอกันอีก 9 ตัวอักษร นั่นก็คือตัว J ถึงตัว R นั่นเองค่ะนักเรียนสำหรับวันนี้ครูพี่แป้งและครูพี่กรีน ก็ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า See you again next time. Bye bye.
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education